เรื่องนี้ก่อนคืออย่างนี้ ขอรถของพี่กันจอมพลังหน่อย
ครับ
คือต้องบอกก่อนที่ไปที่มาเนี่ยคุณผู้ชมครับ
อืม
เรื่องรถของพี่กันเนี่ย มันมาจากที่พี่เดชา
อืม
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมผมคงไม่ต้องเปิดเสียงซ้ำแล้ว
อืม
แกก็สงสัยว่าเอ้ยไอ้รถเนี่ยจริงๆเสียภาษีไหมอะไรยังไงจนวันที่คุณกันเนี่ย รู้สึกไปยื่นเรื่องกับกระทรวงมหาดไทยให้ตรวจสอบมูลนิธิตัวเองเนี่ย
ครับ อืม
คุณกันก็พูดว่าเรื่องรถเขาได้คืนไปแล้ว
อืม
แล้วก็พูดแค่นี้เลยจนกระทั่งถ้าพูดกันตามตรงเราก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะ แล้วทำไมกันไม่อธิบายต่อ
อืมครับ
ถูกป่ะ มีเสียงพี่เดชาไหมลืมบอกน้องๆไว้มีป่ะที่พี่เดชาพูดเรื่องภาษีรถอ่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้ามีไม่เป็นไรก็เปิดสักนิดหนึ่งเผื่อใครไม่ได้ตามแล้วพี่เดชาก็ถาม เอาจริงๆจะว่ากวนก็กวนแต่มีประโยชน์ไหมอ่ะผมว่าก็มีประโยชน์
อืม
เพราะเขาอ๋อไม่ใช่พี่เดชาคนเดียวอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม
อืม
อาจารย์ปรเมศก็ถามเหมือนกันแต่กันยังไม่ตอบ
ครับ อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่เลยเดี๋ยวถ้าทีมงานมีเสียงอาจารย์ปรเมศมานะอยากให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
อืม
อาจารย์ปรเมศถามว่าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ทำไมถึงมีเงินซื้ออันนี้ใช่ป่ะ
อืมครับอา
อาจารย์ท่านถามเลยลองไปดู EP ก่อนหน้านี้ก็ได้ใช่ไหมเจอป่ะเนี่ยตอบหน่อยสิตอบหน่อยเจอไหม
อืม
เจอไหมอาจารย์ปรเมศหรือไม่ก็พี่เดชาพี่เดชาต้องเป็นเรื่องรถหรูนะ
อืม
นี่เรื่องรถหรูใช่ป่ะ เดี๋ยวฟังพี่เดชาหน่อยแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้เราตามแล้วไปรู้อะไรมาเปิดเสียงก่อน
ลองไปถามที่ DSI เดี๋ยวผมจะช่วยหา คือก็กำลังตรวจสอบอยู่นะฮะแต่ครั้นี้อยากจะให้นักข่าวลองไปถามที่ DSI เดี๋ยวผมจะช่วยหาข้อมูลให้เนี่ยพอนำเข้า ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยคนที่ครอบครองทุกทอดมีความผิดหมดตามพรบศุลกากรมีโทษปรับโทษอะไรจำคุกอะไรมีคืนแล้วก็ความผิดมันสำเร็จไปแล้ว นะครับเหมือนเราขับรถเถื่อนพอรู้ภายหลังคืนนะครับแต่เท่าที่ทราบเนี่ยลองไปตามที่อู่นะตะกี้ผมได้ข่าวมานะ อู่ที่เขาเรียกอู่ไม่เล็กอ่ะ อู่ไม่เล็กที่ออกรายการดังๆอ่ะนะคือมีรายงานข่าวว่าน่าจะไปจอดอยู่แถวนั้นหรือเปล่ามาเขาเป็นอู่ใหญ่ไงอู่เนี้ยนั่นน่ะสิลองถามเขาดูเพราะที่นี่อู่ใหญ่นะก็มีความสัมพันธ์กับ คุณกันดีนะลองดูถ่ายรูปยืนยิ้มแป้นเลย
คุณผู้ชมครับแล้วพี่เดเนี่ยผมว่าแกก็ต้องมีคนให้ข่าวแกมาปรากฏแกพูดไม่กี่วันน่ะตำรวจไปอู่นั้นจริงๆยังมีภาพตอนตำรวจไปอู่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ อืม
คือเมื่อวานเราเปิดไปแล้วแต่ต้องบอกก่อนเขาไม่ได้ไปเรื่องกันนะเขาไปเรื่องที่มีคนเอารถไปซ่อม
ครับ อืม อืม
และปรากฏว่าอารมณ์อะไรเนี่ยมันอาจจะกลับมาครบไม่ครบรถช้าอะไรไงเนี่ย
อา ครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวเขาต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลถูกป่ะ
ใช่ครับ
จนตำรวจไปตรวจเรื่องนี้เพราะมีผู้ร้องเรียนแต่มันบังเอิญเหลือเกินว่าเมื่อวานเราเล่าไปแล้ว
ครับ
และต้องบอกก่อนนะว่ารถของกันเนี่ยไม่ได้ซุกอยู่ที่อู่นี้แต่ในอดีตเนี่ยที่มันมีภาพที่เรานำเสนอ
อืม ครับ
รถเนี่ยเคยมาอู่นี้จริงๆมีภาพอยู่ป่ะ
ใช่2ปีก่อน อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืมบอกให้เขาเตรียมภาพมาด้วยเดี๋ยวถ้ามีก็ลองค้นๆมาหน่อยแล้วกันเพราะมันเรื่องเพิ่งเล่าไปเมื่อวานนี้
อืม อืม
เรื่องเพิ่งเล่าไปเมื่อวานเราก็ไปนั่งดูว่าเอ๊ะมันเคยมีรถคล้ายๆของกันเนี่ยมาที่นี่หรือเปล่า และพี่เดก็อู่ไม่เล็กอ่ะอู่ไม่เล็ก คือปรากฏว่านี่คือภาพคนนะ
ครับ
แล้วไม่ได้เกี่ยวคันแดงคันนี้นะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่เกี่ยวต้องเป็นภาพเก่าอ่ะ2
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วที่เคยเห็นว่ามีรถ
อ่าใช่รถ
มาอยู่ในอู่
ครับ
อ่ะถ้ายังหาไม่เจอกลับมานี่ก่อน
อืม
กลับมานี่อันนี้อันนี้อันนี้
นี่อันนี้ อ่า
มันก็กลับจริงๆอันนี้อันนี้
ครับ
นี่อันนี้
นี่
อันเนี้ย ซึ่งเปิดเพลเลยดิค้างไว้ทำไมเจ้าของอู่ก็คือคนที่ตำรวจไปหาพี่ใหญ่แล้วแกก็บอกมันเป็นรถน้อง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่อ่า อ่า
คนก็งงน้องใครวะ
ครับ
แล้วมันก็มีภาพว่าพี่ใหญ่เนี่ยกอดคอคุณกัน
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือมันคือรถคุณกันแต่ภาพนี้ต้องบอกกันว่ามันเป็นภาพ2
ครับ
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งคำถามคือวันนี้รถกันคืนแล้ว
อืม
แต่กลับมากันเนี่ยก็ยังไม่ตอบว่าสุดท้าย กันเอามาจากใคร
อืม
แล้วรถเนี้ยเอาจริงคืออย่างนี้คนบอกแล้วไปยุ่งอะไรกับเขา
อืม
เรื่องภาษีเป็นเรื่องที่ถ้าไม่ตรงไปตรงมา มันผิดกฎหมายนะครับและผมบอกเสมอว่ากันมีภาพแห่งความศรัทธา
อืม
กันมีภาพที่บอกว่าผมทำงานเพื่อประชาชนดังนั้นถ้าวันนี้สังคมถามแล้วกันบอกเฮ้ยมันเรื่องส่วนตัวผมไม่ตอบ
อืม
ไม่ใช่เพราะวันที่คุณมีชื่อเสียงแล้วมีประชาชนหนุนคุณและให้เงินคุณจำนวนมากเพื่อไปช่วยเหลือสังคมเขาให้ศรัทธาคุณไปแล้วแต่วันนี้เมื่อศรัทธามีคำถามผมย้ำคำเดิมกันต้องตอบหน่อยเพราะศรัทธา
อืม ครับ
25 ล้านคนทำให้คุณวันนี้ไปต่ออาชีพได้ คุณจะไม่ตอบสักนิดนึงเหรอครับว่าภาษีคือสิ่งที่ประชาชนต้องรับผิดชอบและเสีย มันมีที่ไปที่มาเสียภาษียังไงเขาถามแค่นี้เขาไม่ได้ว่าร้ายกันด้วยแต่กันก็ยังเงียบอยู่แม้กระทั่งการไลฟ์ขายของกันก็ยังไม่เคยตอบอะไรเลย
อืม ครับ อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
คือคำถามก็อย่างที่บอกกันเนี่ยกล้าชนทุกอย่างเลยทำไมวันนี้กันเงียบไปหมดเลยเรื่องพวกนี้
อืม
ปรากฏว่ามีคนส่งข้อมูลมา ขอข้อมูลในแชทก่อนนะ แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเจอรถคันหนึ่ง
อืม
รถคันนี้เนี่ยเขาสงสัยเนี่ยนะฮะว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่คันเดียวหรือเปล่าแต่รถ Lamborghini Gallardo สีแดงใส่ชุดแต่งเหมือนกันครับมีไม่กี่คัน
อืม อืม
ทีมงานเจอไหมภาพในแชทจ้ะ
เหมือนภาพตรงรั้วบ้านนะครับ
รั้วบ้านในแชทอ่ะ
อืม
เหนื่อยจังเลยเจอไหมเรื่องรถแล้ว เอา
อืม
เจอหรือยังเอาตอบกลับมาหน่อยสิ
นี่อันนี้อันนี้ใช่
นี่อันนี้นี่อันนี้แล้วเอาหน้าพวกพี่ลงแล้วเปิดภาพรถที่การยืนถ่ายคู่กัน
อืม อืม นี่
คืออย่างนี้ แชทเนี้ยส่งมาหาผมด้วย
ครับ
แล้วก็บอกว่าแต่อันนี้ไม่ได้ไปปักปั๊มเขานะ
อืม
บอกใช่ไหม พอรู้สึกว่าติดตามข่าวอยู่เห็นไลฟ์สดกันอยู่ทุกวันเนี่ยนี่ถ้าพี่ดูอยู่ก็ต้องขอบคุณนะปรากฏว่าวันนี้เราก็เลยไปเลยใช่ไหม
อืม อืมใช่ครับ
เราไปเลยจริงๆคุณผู้ชมฮะ
อืม
เดี๋ยวขวามือเปลี่ยนภาพเป็นภาพที่เราไปเลยขวามือเพราะเรากำลังจะไปพิสูจน์ว่าเอ๊ะหรือรถคันนี้มันมาอยู่แถวนี้
อืม อืม
ซึ่งถ้ามาอยู่แถวนี้กันก็ไม่ได้ผิดอะไรอีกอ่ะ
ครับ
อันนี้ผมย้ำกันไม่ได้ผิดแค่อยากรู้ว่าทำไมกันไม่ตอบ
อืม
และรถคันนี้เจ้าของตัวจริงคือใครกันแน่
อืม
นี่ฮะ
ก็วันนี้พอเราลงพื้นที่ไปฮะก็คืออยู่กลางกรุงเทพเลยพอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าเราไปเจอลักษณะก็คือตามพิกัดที่เขาให้ข้อมูลเรามาว่านี่ตามบ้านหลังนี้ว่ารถน่าจะไปจอดอยู่ที่นี่หรือไม่แต่ตอนเราไปถึงเนี่ยปรากฏว่ารถเนี่ยมันถูกคุมอยู่คือรถมันจอดอยู่แล้วก็คลุมผ้าเอาไว้ทำให้ตอนแรกเรามองไม่เห็นว่าสุดท้ายแล้วใช่รถคันเดียวกันหรือไม่ เนี่ยฮะ
นี่แต่ต้องบอกว่าเจ้าของบ้านขอบคุณมาก
ใช่
เขารู้ว่าเรามาหาข้อมูล
อืม
เขายินดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยเบื้องต้นรถคันที่ถูกชี้เป้าเป็นสีแดง
อืม
แต่ว่าวันนี้เราเจอกับทางเจ้าของใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเจ้าของนี่แหละตอนเราไปถึงเจ้าของเนี่ยเขาให้เป็นข้อมูลแต่เขาก็มีการ ให้รถนะเปิดให้ดูแต่เขาบอกรถเขามันสีส้ม
เขาเปิดให้ดูนี่ คุณผู้ชมเอางี้ก่อนนะรถของกันคือสีแดง
ใช่
วันนี้ขอบคุณเจ้าของบ้านมากนะผมว่าพี่แฟร์มากอย่างเงี้ยเห็นป่ะเขาไม่เห็นต้องกลัวเลยถูกป่ะ
อืม อืมใช่ครับ
นี่รถเขานะฮะ คืออย่างนี้เขาบอกว่าไอ้ที่เห็นนะเดี๋ยวซ้ายมือช่วยเปลี่ยนเป็นรูปกันเลยครับทีมงานซ้ายมือเปลี่ยนเป็นรูปกันยืนคู่กับรถสีแดง พี่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่ารถเนี่ยมันอาจจะคล้ายกันแต่ของเขาคือสีส้ม
อืม ใช่ครับ
และรถคันที่ถูกชี้เป้าเนี่ยเจ้าของได้มีการเห็นบอกว่าเปิดให้ดู
ใช่
คือเขาบอกรุ่นเขาคือรุ่นอะไรนะ
ก็เนี่ยครับก็การาโดเนี่ยแหละฮะ ลัมโบกินีการาโดซึ่งเขาบอกเป็นรุ่นที่มีไม่เยอะในประเทศไทยจริงๆแล้วเขาบอกว่าในประเทศไทยมีกันอยู่แค่2คันเอง
ซึ่งรถคันสีส้มที่จอดอยู่ในโรงรถมีความแตกต่างจากรถของกันจอมพลัง
อืม
ทั้งในส่วนของสีรวมถึงชุดแต่งบริเวณซุ้มล้อด้านหน้าฝั่งซ้ายและขวาเพราะรถ มีการแต่งเป็นลักษณะช่องลมเป็นคิ้วสีดำ
อืม
คือล้อก็ต่างกัน
ใช่ไอ้ตรงอาจจะดูของคุณกันก็ได้ซ้ายมือตรงล้อหน้าเห็นใช่ไหมมันจะมีไอ้ตรงที่ช่องลมอยู่ข้างบนซุ้มล้ออันนี้มันเป็นชุดแต่งซึ่งมันเป็นลักษณะเฉพาะของรถคันนั้นๆแต่เห็นบอกว่าฝั่งที่เราไปเจอสีส้มเนี่ยมันไม่มีเนี่ยซุ้มล้อเห็นไหมข้างหน้าไม่มีช่องลม
คือทีมข่าวเนี่ยก็เลยไปเจอกับทางเจ้าของบ้านถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วประเด็นก็คืออย่างนี้ เจ้าของบ้านเนี่ยเขาว่ายังไงอีก
อันนี้ ก็เนี่ยฮะเจ้าของบ้านก็คือเขาก็เลยให้เป็นข้อมูลกับเราใช่เขายืนยันว่าไม่ใช่รถคันเดียวกันกับคุณกันแล้วรถของผมเนี่ยก็คือเป็นสีส้มสีส้มมาตั้งแต่ต้นทะเบียนก็ไม่เคยเปลี่ยน
แค่นี้เลย นี่ไง เพราะฉะนั้นรถเขาไม่ได้ไปลอกสีไม่ได้ลอกสีเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า
อืม ใช่ครับ อืม
กลับไปที่ซ้ายมือเป็นภาพที่โดนถ่ายแล้วส่งมาให้ทาง PhuttaTalk
อืม
กลับไปซ้ายมือเป็นภาพนิ่งเมื่อกี้นี้เราก็ถามบอกเอ๊ะถ้ามันเป็นสีส้มตั้งแต่ต้นน่ะแต่ทำไมในรูปเหมือนเป็นสีแดง
อืม
พี่เจ้าของรถเนี่ยแกก็บอกว่าที่มันเป็นสีแดงแสงหรือเปล่าคุณ
อ่าครับ
แสงมันตกกระทบ
อืม
อู้แต่นี่ขอบคุณมากนะคือเจ้าของรถเขายินดีเปิดให้ดูเลย
ใช่
อันนี้ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆแล้วเขายืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับซื้อมาจากกันด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ได้รับต่อมาจากไหนเขาซื้อของเขามาเองมีหนังสือมีคู่มือของเขาถูกต้องเสียภาษีถูกต้องเอากลับมาตรงนี้ฮะนี่เพราะฉะนั้นขอบคุณนะครับถ้าพี่ดูอยู่ขอบคุณมาก
ครับ อืม อืม ครับขอบคุณครับ
คือมันต้องแบบนี้
อืม
ขนาดรถเนี่ยที่ชาวบ้านไปถ่ายมาได้เนี่ย เจ้าของบ้านยังเปิดเลยแล้วก็เอาเอกสารคือตอนนี้รอกันน่ะคือกันไม่พูดเนี่ยก็ได้อ่ะคือถ้ากันจะไม่กลับมาช่วยสังคมแล้วกันจะขายของ
อืม อืม
กันก็คงไม่พูดละมั้งแต่ถ้าวันหน้ากันกลับมาช่วยสังคมอีกผมแค่ฝากว่ากันก็ลองดูคลิปนี้แล้วกันว่า
อืม ครับ
ทำไมเวลาสังคมมีคำถามเรื่องที่มันดูเหมือนจะไม่ยากแต่ทำไมกันดูเหมือนจะยากที่จะตอบถ้าจะกลับมาช่วยสังคมอีกนะแต่ถ้าจะไปขายของแล้วก็สุดแล้วแต่กันก็แล้วกันเนี่ยนะฮะแต่อย่าลืมว่าทั้งหมดมันมาจากความศรัทธาการขายของได้วันนี้ก็เพราะเขายังศรัทธาอยู่
อืม ครับ อืม อืม
ประเด็นก็คือการจะไม่อธิบายบ้างเลยหรือล่าสุดเนี่ยมันยังไม่จบเท่านี้ปรากฏว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับ ข้อมูลที่เราไปได้มาใช่ไหม
อืม ครับใช่ครับก็คืออย่างนี้มีแหล่งข่าวอีกชุดหนึ่งที่เขาให้ข้อมูลเรามาแล้วบอกว่าเนี่ยลักษณะรถ Lamborghini Gallardo ในประเทศไทยที่มีการแต่งซุ้มล้อที่มีช่องลมเนี่ยเขาบอกว่าในประเทศไทยมันมีอยู่แค่2คันเท่านั้น
เปิดสีแดงสีรถสีแดงสีแดงขึ้นมาหน่อย
อ่า คนในวงการรถเนี่ยจะรู้กันดีว่าถ้าเป็นแบบนี้มี2คันเขาใช้คำแบบนี้นะ1คันถูกกฎหมายอีก1คันเป็นรถที่ไม่ถูกกฎหมาย
เอางี้หรือไม่
อืม ครับ
เอางี้กันอันนี้แหล่งที่เขารู้เรื่องเซียนรถ
แหล่งข้อมูลให้ข้อมูลมา
แหล่งข้อมูลและมีการสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ มันมีข้อมูลว่ารถของกันที่ปรากฏอยู่เนี่ยมันเคยไปจัดทำกิจกรรมเมื่อ5 เดือนก่อน
ครับ
กิจกรรมดังกล่าวชื่อว่ารถซิ่งขึ้นตึก 5 โดยเป็นช่องของอินฟูหลายคน
อืม อืม
ลงคลิปและเนื้อหาเอาไว้
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ขอดูหน่อยกันยังโชว์อยู่เลยอะใช่ไหม
5 เดือนก่อนเห็นว่าคุณการไปปรากฏกับคลิปรถคันนี้แต่รถคันนี้ต้องบอกว่าไม่รู้คันเดียวกันหรือเปล่านะ
สีเปลี่ยน
แต่สีมันเปลี่ยนเป็นสีขาวนี่คันนี้ที่อยู่หน้าจอใช่ใช่ใช่
คันหน้าเหรอ เอา
เนี่ยคุณการอยู่ในรถเห็นไหม แล้วก็
อยู่ทีมงานหยุดภาพหน่อยอีกรอบนึงทีมงานก็เมื่อกี้เราเห็นรูปที่กันถ่ายเป็นสีแดงแต่รถที่มันทรงเดียวกันกับสีแดงมันกลายเป็นสีขาวอ้าวซุ้มล้อ
ครับ อืม ใช่ ซุ้มล้อเนี่ยข้างอันนี้ข้างหลังอะถ้าดูไม่ได้แต่ต้องดูไอ้ตัวจานเบรกอะผมไม่แน่ใจเรียกอะไรสีส้มๆอะ
นี่ไง
อันนี้อันเดียวกัน
อันเดียวกันไหมทีมงานเปลี่ยนหน้าพวกพี่เป็นรถคันสีแดง
อ่ะเดี๋ยว อ่า
แล้วเอามาชนกัน ไม่ใช่อันนี้เหรอโอเค
อันนี้ก็ได้ครับ ก็คือจะเห็นว่าที่มันมีลักษณะคล้ายกันก็คือไอตัวในล้อที่เป็นสีส้มๆอ่ะอันเนี้ยเหมือนกันและบนซุ้มล้อข้างบนที่ล้อหน้าของสีขาวกับสีแดงจะมีช่องลมเห็นช่องลมที่เป็นซี่ๆใช่ไหมฮะเนี่ยอันนี้มีความลักษณะเหมือนกัน
จริงๆมันน่าจะมีรถสีแดงหันหน้านะทีมงานต้องเปิด สีขาวเนี่ยค้างเอาไว้แล้วเอารูปพี่ลงแล้วเปิดรถสีแดงของกันเนี่ยแทนหน้าพวกพี่ที่ยืนข้างต้องเอาภาพนั้นมาเทียบ
ที่ยืนข้างอ่ะ อืม
เอาหน้าพวกพี่ลงเลยแล้วเอาภาพนิ่งที่กันยืนอยู่กับรถ
อืม
ขวามือไม่ต้องเอาลงนะ นี่ทุกวันนี้ต้องกำกับหมดทุกอย่างเลยนะฮะเรื่องการเปิดภาพสลับภาพ
ครับ
เจอไหมเอาหน้าพี่ลงแล้วเอาภาพที่กันยืนอยู่กับรถขึ้นมาชนกัน
อืม
นี่
อืม
มันจะได้เห็นใช่ไหมว่าสีขาวคุณผู้ชมต้องมองขาวกับแดงนะใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ยังไง
ที่บอกว่าส่วนที่มีความคล้ายนี่เขาขยายใหญ่ให้แล้วก็คือไอ้รถมันรุ่นเดียวกันแน่ๆแหละก็คือ Lamborghini Gallardo แต่ปรากฏว่าที่เราไปดูว่ามันมีความลักษณะก็คือไอ้สีมันเปลี่ยนแต่สิ่งที่มันมีลักษณะคล้ายคลึงกันอยู่ก็คือไอ้ส่วนของล้อทั้งตัวแม็กทั้งตัวของไอ้จานสีส้มๆข้างในแล้วก็ตัวของซุ้มล้อด้านหน้าที่มันมีไอ้ช่องลมอยู่เนี่ยอันเนี้ยเป็นชุดแต่งที่เป็นลักษณะเฉพาะของรุ่นนี้ ครับ
และ นอกจากนี้ เมื่อเทียบกันเนี่ยคำถามก็คือว่า มันใช่คันเดียวกันไหม
อืม
ซึ่งถ้ามันใช่คันเดียวกันก็คือมันโดนเปลี่ยนสีถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
และแหล่งข่าวให้ข้อมูลมาว่าต้นทางจริงคือสีอะไร
ต้นทางคือรถนะเป็นตัวรถเลยสีขาวแต่เคยถูกเปลี่ยนสีมา2ครั้ง คันหนึ่งก็คือเป็นสีแดงอีกอันหนึ่งเป็นสีม่วงซึ่งแหล่งข่าวให้ข้อมูลว่าตอนแรกเลยเนี่ยมีผู้หญิงเป็นเจ้าของเขาเอารถไปทำยังไงไม่รู้แต่รถเขาขับเป็นสีม่วงแล้วรถคันนี้หายไปจากตลาดแล้วถูกเปลี่ยนมือจนรถกลายเป็นสีแดงจู่ๆวันหนึ่งก็คือมาทราบอีกทีรถคันนี้ถูกแปลงโฉมมาเป็นต้นฉบับคือรถจากโรงงานเนี่ยคือเป็นสีขาว
เดี๋ยวก่อนแล้วตอนเป็นสีแดงก็ต้องไปอยู่กับกันนะดิ
ถูกต้อง
แล้วอยู่ๆก็คือกลายเป็นสีขาว
ครับ
แสดงว่าแดงก่อนขาวเหรอ
แดงก่อนมันจะว่าเป็นขาวม่วงแดงแล้วกลับมาเป็นขาว
อ๋อ
อ่า
นี่ ขาวม่วงแดงแล้วก็กลับไปเป็นขาว
ครับ
ซึ่งเท่ากับว่า5 เดือนที่แล้วเห็นกันขับอยู่
อืม
ใช่คันสีแดงหรือเปล่า
อืมใช่ครับอันนี้ที่คำถาม
ใช่ไหม นี่ และประเด็นก็คือรถคันที่มีการแปลงโฉมเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกคือผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยซึ่งเท่ากับว่าเป็นเจ้าของรถมาก่อนใช่ไหมได้มีการประกาศขายรถจนกระทั่งทราบว่ากันจอมพลังเนี่ยน่าจะไปซื้อต่อ
ใช่ครับถูกต้อง อืม
โดยรถที่มีการซื้อมาเนี่ยเป็นสีม่วง ที่เกิดจากการติดสติกเกอร์แต่พื้นเดิมของรถเป็นสีขาวและกันจอมพลังได้เปลี่ยนสติกเกอร์สีม่วงเป็นสีแดงเนื่องจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องในขณะนั้นเป็นไปตามภาพทางโซเชียลจนเมื่อไม่นานได้มีการเปลี่ยนสีรถกลับมาเป็นสีเดิมคือสีขาวและมีการลอกสติกเกอร์สีแดงออกถูกไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ไปเจอว่าจากแดงเป็นขาวแล้วไปวิ่งงานรถซิ่งขึ้นตึก5แล้วมีคนถ่ายเอาไว้ได้
อืม
นี่ฮะ ทีมงานนี่ใช่ไหมนี่อันนี้
อืม
นี่
ใช่ครับ
ก็แน่นอน
อืม
อาจารย์ปรเมศท่านก็เลยถามว่าขายก๋วยเตี๋ยวทำไมรวยแต่น่าสนใจนะถ้าสมมุติรถคันนี้มันเพิ่ง5
อืม
เดือน แสดงว่ากันไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ
ครับ
ถูกปะสีขาวเนี่ย
อ่าใช่
ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ครับ
แต่ประเด็นก็คือแล้วถ้าคันสีขาวมันก็คือรถแดงด้วย
อืม
ถ้าเป็นรถแดงแล้วแปลงเป็นขาวนะ ก็แสดงว่าช่วงนั้นต้องขายก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าหรือช่วงนั้นทำลอตเตอรี่แล้วคือตอนนี้กันไม่ตอบอะไรเลย
อืม ครับ แต่ว่าไอ้รถสีแดงเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ทำลอตเตอรี่อยู่ใช่
ทำลอตเตอรี่ เพราะนั้นอาจารย์ปรเมศแกถามนะไม่ได้ผมถามว่าทำไมกันรวย
ครับ อืม
ซึ่งทำลอตเตอรี่แกอาจจะรวยก็ได้แต่แกก็ขาดทุนอ่ะบริษัทแกขาดทุนแล้วประเด็นคือ5
อืม
เดือนที่แล้วคือซ้ายมือรถคันนี้สีขาว
อืม
แล้วรถสีขาวอยู่ไหนอ่ะ
นั่นสิครับเพราะมันปรากฏก็คือ5 เดือนที่แล้ว
ก็ไม่รู้ว่ารถสีขาวอยู่ไหนอะไรยังไง
ครับ อืม
อ่ะมีอีกล่าสุดเอากลับมาตรงนี้
อืม
เราเองเนี่ยไปเจอบริษัทที่เขาติดสติกเกอร์เป็นยังไง
ใช่ ไอ้บริษัทแรปรถนี่แหละปรากฏว่าเราไปเจอแล้วเราได้ข้อมูลมาว่าคุณกันจอมพลังน่าจะมาเป็นลูกค้าที่นี่แล้วเราก็ไปเจอกับร้านนี้เราได้คุยกับคุณบอยฮะคุณบอยให้ข้อมูลกับเราบอกว่าคือยอมรับว่าก่อนหน้านี้คุณกันจอมพลังมีการลักษณะก็คือใช้รถรุ่นนี้
ขอรถสีขาวขอรถสีขาวคันนี้เปิดสีขาวแล้วไม่ต้องเปิดสีแดงแล้วเพราะแดงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเก่าตอนสมัยทำลอตเตอรี่แต่มีขาวอีกซึ่งขาวเนี่ย
อ่า อืม อ่า ครับ อืม
มันจะแปลงจากแดงกลับมาเป็นขาวไหม
อืม
อ่ะยังไงต่อร้านนี้
คือเขาบอกว่าคุณกันเนี่ยน่าจะไปซื้อรถคันนี้มาแล้วมีการเอามาให้ที่ร้านในการเปลี่ยนสีตอนที่คุณกันซื้อเนี่ยรถมันถูกติดสติกเกอร์เป็นสีม่วงมาแล้วรถสีม่วงเนี่ยถูกส่งมาที่โรงงานของพี่เขาก็คือมาที่พี่บอยพี่บอยบอกว่าก็ได้รับจ้างในการที่ให้ลอกสีม่วงออกแล้วเปลี่ยนรถเป็นสีแดงแต่ไอ้ตอนที่เปลี่ยนสีแดงเป็นสีขาวเนี่ยเขาไม่รู้เอาไปเปลี่ยนที่ไหนนะแต่เขาเคยเปลี่ยนให้แค่ตอนแรปเป็นสีแดงเท่านั้น
เท่ากับว่ากลับมาตรงนี้สั้นๆเลย
อืม
การเอารถมาเปลี่ยนสีจริง
จริง
จากแดงเป็นขาวจากม่วงเป็นแดงเดี๋ยวเรางงแล้ว
จากม่วงเป็นแดง อ่า
รถต้นทางเนี่ยคือสีต้นฉบับเลยคือสี
ขาว
ขาวและผู้หญิงซื้อไปเปลี่ยนเป็นสีม่วง
ม่วง
พอม่วงเสร็จปุ๊บกันซื้อต่อผู้หญิงก็เลยกลายเป็นสีแดง
ถูกต้องใช่
ถูกไหมแล้วกันก็มาร้านนี้ก็คือเอาสีม่วงออกแล้วกลายมาเป็นสีแดง
อืม ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นบอยก็เลยบอกว่ามีการเปลี่ยนสีจริง
คือเพื่อยืนยันว่ารถคันนี้ต้นฉบับมันเป็นสีขาวแล้วคุณกันเคยใช้แล้วให้มาเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีแดงอันนี้จริง
แล้วค่าเปลี่ยนคือ 35,000 แต่ว่าล่าสุดเอาเปิดรถขาวหน่อยและรถขาวที่เพิ่งไปโผล่5
ครับ
เดือนที่แล้ว
อืม
คำถามคือรถคันนี้ใช่คันสีแดงหรือเปล่า
อืม
แล้วถ้าใช่กันคืนใครอ่ะเพราะเท่ากับว่าถ้าเมื่อกี้คันสีแดงคือการทำลอตเตอรี่และ5
อืม
เดือนก็มีรถขาวอีกเพราะฉะนั้นถ้าบอกรถคืนไปแล้ว
ครับ
แสดงว่าต้องคืนรถขาวดิใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
และรถขาวคันนี้คือคันสีแดงหรือเปล่าทั้งหมดไม่ต้องงงเพราะมันกำลังจะถูกถามว่า ภาษีจ่ายหรือเปล่า
อืม
จ่ายตรงหรือไม่หลักฐานอยู่ไหน
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยแน่นอนกันไม่ได้ผิดนะผมย้ำแค่อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมย้อนดูได้มีเสียงท่านสงสัยเรื่องความรวยแล้วปรากฏว่าคนที่อาจารย์เดชาสงสัยเรื่องภาษี
ครับ อืม อืม อืม
ขนาดเดียวกันเราเนี่ยไม่ปักปำกันอยู่แล้วเราก็บอกว่ากันเขาตอบเลยว่าเขาคืนไปแล้วเพราะมันมีปัญหาบังเอิญว่า5
อืม ครับ
เดือนที่แล้วยังเห็นกันขับอยู่เลยเป็นสีขาว
อืม อืม
นี่ฮะ เอาทั้งหมดนี้เอามีเสียงบอยใช่ป่ะเพื่อยืนยันว่าเขาได้เปลี่ยนจากสีม่วงคันของผู้หญิงแล้วมาเป็นสีแดงให้กันจริงๆอ่ะฟังเสียงบอยหน่อยฮะ
มีเสียงครับ อืม ใช่ครับ
อะไรก็คือลูกค้าครับก็ปกติลูกค้าก็ธรรมดาอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็คือลูกค้าทุกคนก็ ได้แหละครับ
feel ในการขับขี่อะไรเงี้ยเพื่อทำให้แบบว่าดูแบบอยากขับแบบเวลาขับสีเดิมอะไรเงี้ยประมาณนี้ดีกว่าครับ
ก็ได้
เออได้หมดแต่ว่าก็อ๋อ
ชุดมีชุดแต่งอะไรที่มีเอามาแต่งของพี่บ้างไหม ในรถเดิม
ไม่มี ส่วนมากจะเป็นสีอย่างเดียว
เขามาทำแค่สีเดียว
เสียงเดียว
ก็คือแดงกับขาว
แต่เอาเนี่ยตอนนั้นก็ที่ทำที่ติดสติกเกอร์เนี่ยเขามาทำแบบแดงเฉยเพราะว่า เขาชอบสีแดง
ราคาบอกได้
ราคาก็ เออ ก็ได้นะ35,000พี่
35,000 ก็คือ
35,000
standard เหมือนกัน
standard
ทั่วไป
ทั่วไป
อะไรก็ประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับ
ก็คือแต่สีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้ได้หมดเลย
ไม่ได้มีความพิเศษไม่ได้อะไร
แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าตัวแพงตัวนอกอยากได้แบบอเมริกาอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นสีที่แบบรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ดังๆแบบเช่น 3M อะไรเงี้ยก็จะแพงกว่านี้หน่อยประมาณ 5-6 หมื่นอะไรเงี้ย 6-6 หมื่นประมาณนี้ครับ
สีสุดท้ายที่พี่เจอคือสีขาว
สีตอน ลอกไม่ได้ลอกที่ร้านผมเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเราเขาก็คืออาจจะเป็นที่อื่น
ใช่ใช่อาจจะแบบเพราะว่าไม่ได้เจอหลายปีแล้วอ่ะไม่ได้เจอกันแล้วก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าก็ตั้งแต่แบบนั้นแหละ
ตอนของพี่รับทำได้ไหมเช่นสมมติว่ารถจากสีขาวไปเป็นสีแดงเนี่ยต้องมาทำเล่มให้ลูกค้าด้วยไหม
ปกติมีครับเพราะว่าปกติมันจะเป็นเรื่องของ เขามีเดี๋ยวนี้เขามีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แจ้งชั่วคราวเราสามารถแจ้งชั่วคราว
ยืนยันว่ากันเนี่ยมาเปลี่ยนสีรถจริงๆแต่อย่างที่บอกก็คือส่วนที่มาของรถร้านเขาไม่รู้
ครับ ไม่รู้
แล้วก็ยืนยันว่ากันก็มาจ่ายชำระครบทั้งหมดเนี้ยเราก็เป็นการอธิบายทั้งหมด
อืม ครับ
รอที่ว่ากันเองเนี่ยจะอธิบายไหมซึ่งถ้ากันจะไม่อธิบายอันนั้นเป็นสิทธิ์ของกัน
อืม อืม
ต้องบอกก่อนว่ากันยังไม่ได้ผิดอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่แค่เป็นเรื่องความเชื่อมั่นในตัวกันว่ากัน
ครับ
เดินมาทำความดีดีจริงๆใช่หรือไม่ซึ่งถ้าใช่ก็อนุโมทนาสาธุเพราะเห็นเขาทำงานแต่ถ้าเบื้องหลังมันมีข้อสงสัยถ้ากันยอมเคลียร์ทั้งหมด ผมว่าถ้ากันเป็นคนดีแล้วดีจริง ทุกคนอาจจะศรัทธาเยอะกว่านี้แต่การที่เงียบไปเนี่ยผมว่ามันมีสิทธิ์ที่คนจะต้องถามไปเรื่อยๆและถ้ากันกลับมาช่วยเหลือสังคมอีกแน่นอนยังมีคนเชื่อกันอยู่แต่ถ้าถามคนทำงานอย่างพวกเรา เราจะเชื่อกันได้ต่อเมื่อกันชี้แจงทุกเรื่องที่เป็นเรื่องหมิ่นเหม่กับข้อสงสัยและอาจจะไปหมิ่นเหม่กับกฎหมายถ้ากันชี้ได้หมด ใครก็ศรัทธาถูกไหมรอกันอย่างเดียวแหละครับกันครับ
ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ25 บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อย ผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง